พฤติกรรมของเราเวลาที่เราแบบใช้ข้อเข่าเราหนักมากๆ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทานอาหารมากเกินไปทำให้ร่างกายเราเนี่ยน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง กลุ่มคนที่น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยจะมีปัญหาเร็วกว่าคนที่แบบมีน้ำหนักตัวไม่เยอะนะคะ หรือว่ากลุ่มคนที่น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะว่าน้ำหนักตัวเราเนี่ยกดทับโดยตรงเลยค่ะ ด้วยแรงโน้มถ่วงต่างๆ ข้อเข่าเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่รับน้ำหนักร่างกายทั้งหมดอะแล้วมันเป็นบริเวณที่เล็กที่สุดอะค่ะทุกคน อันนี้คือกระดูกชิ้นบน อันนี้คือกระดูกท่อนล่างก็คือขาล่างเราเนาะ อันนี้คือต้นขาข้างบน มีกระดูกสองท่อนอย่างนี้ต่อกัน จริงๆตรงเนี้ยมันควรจะมีช่องว่างนะคะ แล้วก็ตรงช่องว่างตรงนี้ก็ควรจะมีน้ำหล่อเลี้ยง มีเยื่อหุ้มที่ข้อของทั้งกระดูกด้านบนกับด้านล่างด้วย มี cartilage นะคะ ตรงนี้ที่เป็นคอลลาเจนนั่นเอง ตรงนี้มันเสื่อมสลายไปจากอายุ แล้วก็จากอาหารที่เราทาน ให้มันไปเร่งการเสื่อมมากยิ่งขึ้นเร็วขึ้นนะคะ เรื่องน้ำหนักตัวมีผลมาก บางคนอาจจะมองแค่รูปลักษณ์ภายนอก เราดูอ้วนขึ้นแล้วเนาะ แต่สุดท้ายที่จะบอกว่าจุดเสี่ยงที่แบบอันตรายต่อมาคือการที่เรากระตุ้นให้ตัวเราเนี่ยมีอาการข้อเข่าเสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนแบบเดินอะแล้วน้ำหนักมันกดทับไปเรื่อยๆอะค่ะ บางทีเราไม่ได้แค่เดินในชั้นเดียวนะคะ เราต้องขึ้นบันไดด้วย มีบางคนแบบว่าไปไหว้พระทำบุญก็นั่งพื้นด้วย ก็จะมีแบบนั่งขัดสมาธิพับเพียบต่างๆ ถ้านั่งที่ถูกต้องสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าแล้วเนี่ย เราควรจะนั่งให้มันเป็นแบบ 90 องศา คือเหมือนนั่งเหมือนที่เดียนั่งไลฟ์ทุกคนอยู่ นั่งท่านี้แล้วก็วางขาไปเนาะ มีเก้าอี้ เราก็ควรจะเลือกนั่งท่านี้สำหรับคนที่เป็นแล้วนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้ข้อเข่าเราเสียสีไปมากกว่าเดิมนะคะ หรือว่าคนที่ยังไม่เป็นมากก็ปรับได้แบบปรับที่พฤติกรรมได้